ห้องสมุดประชาชนอำเภอสอยดาว ตั้งอยู่เลขที่ 590 หมู่ 1 ตำบลปะตง อำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรี โดยมีนางสาวสุวรรณี กอพิทักษ์กุล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสอยดาว และนางสาวธิดารัตน์ ศรีอภัย บรรณารักษ์อัตราจ้าง ห้องสมุดประชาชนอำเภอสอยดาว เปิดให้บริการทุกวัน ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้า ถึง 5 โมงเย็น ห้องสมุดปิดให้บริการทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์ นักศึกษา สกร.อำเภอสอยดาว และประชาชนทั่วไป สามารถสมัครสมาชิกห้องสมุดฟรี โดยใช้หลักฐานการสมัครเพียงสำเนาบัตรประชาชน หรือบัตรนักศึกษา สมาชิกห้องสมุดสามารถยืมหนังสือได้อาทิตย์ละ 4 เล่ม ภายในห้องสมุดมีมุมส่งเสริมการอ่าน และมุมให้ความรู้ต่างๆ มากมาย เช่น มุมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ มุมนั่งเล่นอ่านหนังสือ มุมเด็ก มุมบริการสื่อ และคอมพิวเตอร์ และยังมีกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ เช่น โครงการเด็กไทย ฉลาดคิดมีจิตอาสา ร่วมพัฒนาสังคมไทย โครงการ 2 เมษารักการอ่าน สืบสานคุณค่าสารานุกรมไทย กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน อ่านปันสุข ให้บริการมุมส่งเสริมการอ่าน ภายในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ หนังสือดีมีความรู้ สู่บ้านหนังสือชุมชนคนสอยดาว กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ผ่านใบความรู้ โดยอาสาสมัครห้องสมุด และอาสาสมัครกศน.ตำบล กิจกรรมทำสายคล้องแมส กิจกรรมพวงกุญแจ หมึกน้อยจอมซน กิจกรรมพวงกุญแจเชือกถักลูกปัด กิจกรรมกระเป๋าผ้าลดโลกร้อน มหัศจรรย์โลกใบเล็กกับกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลทับช้างจำนวน 7 แห่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลสะตอนจำนวน 3 แห่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลทุ่งขนานจำนวน 3 แห่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลปะตงจำนวน 2 แห่ง และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลทรายขาวจำนวน 4 แห่ง เมื่อวันที่ 26 มิถุนายนรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ส่งเสริมการอ่านออนไลน์ บรรณารักษ์ชวนอ่าน อ่านวันละ 1 นาที ชีวิตดี 24 ชั่วโมง ผ่านช่องทาง Facebook ห้องสมุดประชาชนอำเภอสอยดาว เว็บไซต์ห้องสมุด และช่องทางออนไลน์ห้องสมุด ห้องสมุดประชาชนอำเภอสอยดาว ร่วมประกวดห้องสมุดประชาชนอำเภอยอดเยี่ยม ซึ่งได้รับรางวัลดังนี้ 1. รางวัลที่ 1 ประกวดห้องสมุดประชาชนอำเภอสอยดาวยอดเยี่ยม ระดับจังหวัด 2. รางวัลที่ 1 ประเภทห้องสมุดประชาชนอำเภอยอดเยี่ยม ระดับกลุ่มเบญจบุรพา และห้องสมุดประชาชนอำเภอสอยดาว ได้รับรางวัลที่ 2 ประเภทห้องสมุดประชาชนยอดเยี่ยม ระดับภาคตะวันออก บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอสอยดาว ขอขอบคุณผู้บริหาร และบุคลากรสกร.อำเภอสอยดาว รวมถึงภาคีเครือข่าย ที่คอยให้การสนับสนุน และร่วมมือในการปฏิบัติงาน จนนำมาซึ่งรางวัลดังกล่าว ขอขอบคุณค่ะ